เอาแม่นๆเลยนะ เออโดน โดนโดนวางปืนเลยโดนโดน เข้าวะวะ โดนนะโดนโดนโดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำมาไม่รู้
โดนโดน
ฮะ ไม่น็อกไม่น็อกซ้ำ ตัวใหญ่ด้วย ค่อยค่อยค่อยเล่นมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้โดนตรงไหน เดี๋ยวค่อยๆ
ไม่โผล่ไม่โผล่
ปล่อยปล่อยมันให้มันนั้นมา เดี๋ยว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 ใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ขอให้ชัดๆ
ก่อนชัดๆเดี๋ยวก่อนชัด
น่าจะโดนนะ เดี๋ยวผมผมดึงอ่ะนะ
โดนโดน โดนไหมโดน
โดนโดนผมดึง อุ้ยสี่ห้าโลอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาสองอันรวบ
รวบรวบรวบ
อ่ะเดี๋ยวได้ดึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วย คนคนละนึบคนละนึบ บางสี่สี่ห้าโลอ่ะ
โอ้ยยังเดียวไม่ทะลุด้วย
โอ้ยเกือบไปแล้ว
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดึงลูกดอกก่อน
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะ อืม เป็นไงล่ะสมใจเรา <laughs> อู้ สะใจว่ะ
เงี้ยงเดียวด้วยเนี่ย
ขึ้นตรงหน้าเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวแกะได้ด้วย สมใจอยากเลยอ่ะ ขึ้นตรงหน้าเลยขึ้นมายิ้มให้บางเอ็ดเอ็ด
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บางไม่เห็น
นู่นเมื่อกี้มันมีผงด้วยนู่นผงน้ำมันคราบน้ำมันไงจะนึกว่าปลา
โหใหญ่ว่ะ มีมีนั่นช้างว่ะ
ไม่มี
ใหญ่ว่ะ ใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสีฟ้าออกแล้ว โผล่ออกมาไง
โผล่มานิดเดียวเอง
กำลังจะจมเลยดีดักถูก
ใช่บอกบอกใจเย็นนะเล่นก่อนนะ ผมแม่งปลาตายอ่ะ
ลุก เก็บเหนียวจริง
โหเกล็ดหนามากอ่ะ
อ๋ออันอันนั้นลอยโดนนะนี่ดิ หัวฟอกใช่ไหม
ใช่ หมูไม่ทะลุด้วยนะเมื่อกี้อันตรายมาก
อืมถึงค่อยๆเล่นไง
ใช่ใช่
แต่ว่า เงี้ยงหลังเข้าไปฝั่งแล้ว
มันดิ้นแรงๆไม่แน่
เออ
ดิ้นแรงไม่ได้แม่งไอ้นั่น
วัดดวงเลยไงว่าขึ้นยางอยู่อันเดียว
เออ ปากเลยบอกถึงว่าบอกให้ใจเย็นนะค่อยๆเลงนะค่อยเลงเพราะแม่งแบบ
<laughs> มันค่อยๆจมแล้วด้วย
อ่า จะเหลือเหรอ โอ้โหไดโนเสาร์เรา เล่นไดโนเสาร์เหมือนกัน อุ้มโชว์ดิอาจารย์
นี่โอ้อย่างนี้ก็อยู่เนี่ยพายแรง
หายแรง จับโชว์ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเอาออกก่อนดีกว่า
เออ
เราผูกไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยผูกแน่นเลย
ใช่ต้องผูกแน่นๆไม่
ผูกตะกรุดเบ็ดไว้
นี่ครับโอ้โห ฝีมือบางฤทธิ์ลูกดอกซิ่งนะครับ สุดๆครับ โอ้ตัวนี้เดี๋ยวนะตัวนี้ ตัวนี้น่ามีสามสี่อ่ะ มีแน่สามสี่ ดูดิโหใหญ่ปะล่ะ นี่ครับ ตอนนี้ยิงเข้าหลังเลยนะครับโอ้ย นี่ครับ ผลผลงานผลงานดีครับเอ้ย นี่นะครับ ฝากฝากช่องอ่าของของบางฤทธิ์ลูกดอกซิ่งด้วยนะครับช่องช่องอะไรครับบางบอกเลยครับ
บางบางชุดฟิตแอนด์ฟิชชิ่ง
อ่าช่องนี้เลยนะครับฝากเข้าไปติดตามมาหน่อยครับพี่ๆ ฝีมือฝีมือขั้นเทพนะครับนี่ แล้วปืนปืนก็เป็นของอาจารย์บางเทนะครับ
นี่ไงเนี่ยโอ้โหขึ้นมาอีกแล้วตัวเบลอเลย
อะไร
ตะเพียน
นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าไดโนเสาร์ครับตาไดโนเสาร์ นี่ครับ ปืนของอาจารย์บางเทนะครับ ยอดครับ นี่ ไงครับวันนี้มาแม่น้ำนะครับมากันสองคน นะครับ สุดๆครับนี่แต่ส่งงานแล้วครับส่งงาน <laughs> นี่ครับ อ่า วันนี้หล่อเลยครับพระเอก <laughs> หลังเต็มครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ ปืนอาจารย์บางเพนะครับ โอ้ยใหญ่ครับ
จับไงไอ้นี่ตรงนี้มันก็คมไม่เหรอ
จับ ไม่ไม่ไม่คมร้อยได้ จับร้อยเหงือกก็ได้เอามือจับลงเหงือกอ่านั่นแหละ
ไม่คมแน่นะมือ
ไม่คมไม่คม
มือยังเป็นแผลอยู่เลย
ไม่ไม่คมไม่คม ก็ได้ ยกนี่หน่อยท่านอ่า ย้อนแสงมาท่านขอตรงนี้ได้ไหม อ่าอุ้ย ใหญ่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายเป็นไอ้นี่หน่อย รูปนิ่ง ผมถ่ายหนึ่งสองสาม ขออีกทีหนึ่งสอง ตรงสะพานไปไงด้วย
ลองรถ
อ่าทำเลยอุ้ยหนึ่ง สอง สาม โอเคครับ สุดยอดครับ
เปิดหลังให้หน่อย
โอ้ลังลัง ลังเต็มนะครับ <laughs> โอ้ยเต็มลังแล้วครับ
โอ้โห
ได้โอ้ยได้เป็นนึ่งนะครับเนี่ยสุดยอดแล้วนึ่งเนี่ย นึ่งอย่างนี้เลยทอดทอดน้ำปลาอย่างนี้เลย นี่ครับอ่า โอเคครับสุดยอดครับ
นี่ลูกดอก
ลุยต่อครับลุยต่อ
นี่ลูกดอกใครเนี่ย
เอาพี่ช้างอันเนี้ย
อ๋อ
ซื้อไว้แรกๆอ่ะ ลูกดอกพี่ช้างยิงชโดดี
เฉียบเนี่ย
ใช่
นี่คราบน้ำมัน
โอเคครับเดี๋ยวลุยต่อนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครับผม